สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ และแฟน YouTube แล้วก็ แฟนคลับขลุ่ยของผมนะครับ วันนี้ผมจะ มาเป่าเพลง กระต่ายเต้นให้ฟังนะครับ เพลงนี้ก็ ผมชอบนะครับ ชอบมากๆนะครับ ชอบตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะครับ เพลงนี้ ที่ผมฟังครั้งแรกนะครับ ฟังจากเวทีลิเกงานวัดนะครับ แต่ก่อนผมชอบไปดูลิเกตามงานวัดดูหนังกลางแปลงนะครับจะอยู่หน้าเวทีตลอดนะครับ เพลงนี้เขาจะบรรเลงตอนช่วงพระเอกนะครับ ย่องก็หานางเอกนะครับ <laughs> ย่องหานางเอก แล้วก็จะมีตัวตลกนะครับ ตัวตลกก็จะย่องย่องตามนะครับ แล้วก็จะมีพ่อนางเอกนะครับ ถือดาบยาวเลยนะครับ ตามนะครับ ก็สนุกสนานกันนะครับ สมัยก่อนนะ อุปกรณ์ของผมก็ จะมีนะครับขลุ่ยนะครับ ไม้มะขามนะครับ แล้วก็ จะมีโทรศัพท์นะครับ Samsung เจ เจ็ด Pro นะครับ รุ่นโบราณหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็โอเคนะครับ ถ่ายทำพอพอเห็นหน้าเห็นตากัน พอฟังกันได้นะครับ รับฟังกันเลยนะครับ เพลงกระต่ายเต้นนะครับ ครับ มีตัวเล็กมากวนอีกนะครับ <laughs> ครับ ขอบคุณนะครับ